สองยามภูมิใจเสนอ นวนิยายชีวิตยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์แห่งการประพันธ์ แม่อนง แผ่นดินของเรา ภาคกลาง ตอนที่สิบเอ็ด เกือบจะในทันทีทันใดที่ลงบันไดหน้ามุกไปสู่พื้นทางเดินข้างล่างนเรนหันไปหาหญิงสาวอย่างกระทันหันสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ในตาบอกความประหลาดใจ คุณทำยังไงภัคคินีถึงขี่หลังเสือเฒ่านั่นได้ เขากระซิบหญิงสาวหัวเราะเบาๆในตาที่มองไปข้างหน้าเป็นประกาย คุณหมายถึงคุณยายของคุณหรือคะ ไม่มีอะไรเร้นลับซับซ้อนหรือใช้เวทมนต์คาถาอะไรเลยดิฉันรักท่านได้โดยไม่ต้องการเวลาพิสูจน์ก็เท่านั้นเอง ชายหนุ่มส่ายหน้าสามารถเหลือเกินเขาพึมพำในชีวิตผมนับแต่จำความได้ใครๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีเดียวพวกผู้หญิงกลัวท่านเหมือนหนูกลัวแมวแต่คุณแม่ซึ่งหลานแท้ๆยังเข้าหน้าไม่ค่อยจะติดนี่อะไรไม่ถึงชั่วโมงดียังก็คุณเป็นลูกหลานท่านมาแต่ไหน บางทีท่านจะเกิดความปราณีดิฉันก็ได้ตลอดเวลาที่เรานั่งอยู่ด้วยกันดิฉันจับความจริงได้อย่างหนึ่งว่าชีวิตท่านดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความว้าเหวความรู้สึกนั้นทำให้เราเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องบอกไม่ต้องอธิบาย นเรนถอนใจชักมือข้างหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อขึ้นเสยผมขณะที่เดินเคียงหล่อนไป ผมเข้าใจเขาว่าคุณแม่เองก็เคยเล่าให้ผมฟังถึงชีวิตแต่หนหลังของคุณยายชีวิตเหล่านั้นไม่สู้จะราบรื่นนักทั้งชีวิตรักและก็ชีวิตครอบครัวของท่านแต่คุณล่ะคุณมีอะไรที่ละม้ายคล้ายคลึงกับคุณยายอย่างที่คุณดูเหมือนจะหมายเช่นนั้นเมื่อตะกี้เนี้ยหรือคะ สายตาของภัคคินีก็ยังคงทอดไปข้างหน้าแต่ประกายแห่งความร่าเริงซึ่งปรากฏอยู่เมื่อสักครู่หายไป ดิฉันจำไม่ยักได้ว่าได้พูดหรือหมายความอย่างนั้นออกไป ชายหนุ่มรู้ดีว่าหล่อนพยายามจะหลีกเลี่ยงปัญหาใดๆซึ่งเกี่ยวกับชีวิตของหล่อนและเขาก็ไม่พยายามจะฝืนใจพาหล่อนผ่านหมากเหลืองดงใหญ่ๆสูงท่วมศีรษะซึ่งเรียงรายสลับกระถางลายครามของตะโกดัดราวกับฉากครึ่งวงกลมกั้นปรำละครทางซีกหลังของสนามแล้วก็หยุดยืนอยู่ที่ปากทางเข้าภายใต้เงาของซุ้มสนหางสิงอันหนาทึบ ภัคคินีชำเลืองขึ้นไปบนเวทีละครอันสว่างจ้าขณะนั้นพินพาดเพิ่งจะโหมโรงผู้คนเข้าประจำที่กันขวักไขว่หล่อนมองไปที่เก้าอี้แถวหน้าซึ่งอัชราและสายสวรรค์นั่งอยู่ข้างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ถอนใจ พี่ใหญ่กับพี่เอิงอุตส่าห์พูดกันรู้เรื่องได้เสียงอย่างกับบ้านเมืองจะถล่มทลายเช่นนั้น กว่าละครจะลงโรงก็อีกนานไปเดินเล่นกับทางโน้นก่อนดีกว่านเรนแนะจำเป็นอะไรที่จะไปทนนั่งทรมานเสียงพิณพาทย์ราตโพลเหล่านั้นอยู่ เขาพาหล่อนผ่านท้ายสนามข้ามสะพานเล็กเหนือลำคูซึ่งบัวกำลังบานเผยเข้าไปสู่บริเวณสวนดอกไม้อันระรื่นชื่นใจไปด้วยกลิ่นจำปีและยี่เข่งทางเล็กสายหนึ่งแล่นจากเชิงสะพานผ่านสนามรูปวงกลมซึ่งแวดล้อมไปด้วยกอเข็มสุดสิ้นลงที่สะพานท่าน้ำกลางสระใหญ่ชายหนุ่มนำหล่นไปที่ม้านั่งปลายสะพานนั้นยกมือขึ้นเท้าราวสะพานก้มดูบัววิกตอเรียซึ่งบานรับแสงจันทร์อยู่กลางใบอันมหึมาของมันและก็หันมาหาภัคคินี ที่เนี่ยเป็นแห่งหนึ่งซึ่งผมมักจะหนีออกมานั่งอยู่คนเดียวทุกครั้งที่คุณแม่พามางานคุณยายเขาบอกคุณพักรู้ไหมว่าผมไม่เคยทนเสียงม้าล่อเหล่านั้นได้ถึงแม้จะเคยชอบโขนละครนอกจากนี้ผมมีอุปทานมาแต่เล็กๆว่าพิณพาทย์เป็นเครื่องบรรเลงสำหรับงานศพ หญิงสาวได้ฟังก็หัวเราะเบาๆโขนจะเป็นโขนละครจะเป็นละครได้ยังไงคะถ้าไม่มีพิณพาทย์หล่อนว่าอุปทานเป็นอย่างหนึ่งซึ่งทำให้คนเราแลเห็นชีวิตผิดจากแสงและก็สีที่แท้จริงของมันไป ก็อาจจะจริงชายหนุ่มรับแต่มันก็ช่วยไม่ได้ผมเข้าใจคุณยายท่านดีที่ครั้งหนึ่งหาว่าผมพาเราเพราะเหตุที่ไม่ทำอย่างที่พี่น้องอื่นๆเขาทำไม่พูดอย่างที่เขาพูดผมคิดว่าจะไม่ได้คิดอย่างคนอื่นเขาคิดด้วยซ้ำไปว่าที่ท่านว่าผมไม่มีอะไรเหมือนคุณพ่อเลยคุณพ่อเป็นผู้เคร่งครัดต่อระเบียบแบบแผนของชีวิตผมคิดว่าท่านไม่เคยทำอะไรผิดซึ่งตรงข้ามกับผมที่เกือบจะไม่เคยทำอะไรไม่ผิดไม่ว่าจะเป็นระเบียบแบบแผนของชีวิตหรือขนบประเพณีของสังคม แต่ผมรับรองได้อย่างเดียวว่าผมไม่เคยละเมิดใจของผมเองอย่างเรื่องสุดากับผม ภัคคินีลดตัวลงบนม้านั่งช้าๆหล่อนหันหน้าออกไปสู่กลางสระซึ่งสุกสกาวอยู่ด้วยแสงจันทร์ขณะที่พูดว่า ยังไงคะเรื่องคุณสุดากับคุณ นเรนหันไปหาหล่อนอย่างอัศจรรย์ใจคุณคุณตั้งใจจะบอกผมว่าคุณไม่เคยระแคะระคายข่าวที่เกี่ยวกับสุดาและก็ผมเลย มิได้ ดิฉันตั้งใจจะถามว่าเรื่องระหว่างคุณสุดากับคุณมีอะไรพิสดารออกไปฝากข่าวที่เขาเล่าลือกัน นเรนได้ฟังก็ยักไหล่นั่งข้างๆหล่อนหัวเราะแล้วตอบว่าไม่มีเลยไม่มีอะไรพิสดารไปกว่านั้นนอกจากเราชอบกันฐานเพื่อนเที่ยวเตร่ด้วยกันฐานเพื่อนและตราบใดที่ใจเราไม่ได้คิดถึงกันและกันไกลเกินไปกว่าในฐานเพื่อนตราบนั้นการซุบซิบนินทาของคนทั่วโลกก็ไม่สามารถจะทำให้เราเปลี่ยนการครองชีวิตของเราได้ ภักคินีถอนใจหล่อนพูดโดยไม่ได้หันหน้ากลับมาดิฉันชอบความหนักแน่นของคุณสุดาในกรณีอย่างนั้นคุณนเรนจะต้องไม่ลืมว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอไม่ว่าจะตามสายตาของสังคมหรือว่าชีวิตจริง ผู้หญิงอย่างสุดาก็อย่างเดียวกับผู้ชายอย่างผมชายหนุ่มว่าเราถือความจริงเป็นใหญ่เราสอดคล้องต้องกันว่ามนุษย์ควรจะเป็นนายของประเพณีไม่ใช่เป็นทาสของมันแต่ข้อนั้นถึงจะอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่คุณยายฟังเท่าไหร่ท่านก็ไม่ยอมเข้าใจผมผมคิดว่าถึงพี่ใหญ่ของคุณก็เหมือนกันตามความรู้สึกหรือเข้าใจของทุกคนผู้หญิงและผู้ชายที่คบกันอย่างนั้นจะลงเอยอย่างอื่นไม่ได้นอกจากอย่างเดียวเท่านั้นไม่รักก็หลอกกันคุณเป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้นหรือเปล่าภักคินี ดิฉัน หญิงสาวเอ่ยและก็หยุดนิ่งอยู่หน่อยนึงชายหนุ่มไม่อาจจะแลเห็นสีหน้าของหล่อนได้แต่จากกังวานเสียงที่กล่าวทำให้เขาอดระแวงไม่ได้ว่าภักคินีกำลังหัวเราะเยาะเขาหัวเราะอย่างเงียบๆอยู่ในใจ อะไรทำให้คุณนเรนคิดว่าดิฉันจำเป็นจะต้องเป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้น งั้นงั้นคุณก็เป็นคนหนึ่งในจำพวกผมนเรนบอก ภักคินีมองหน้าเขาอย่างไม่เข้าใจชายหนุ่มกล่าวต่อไปเหมือนจะทายใจออกผมหมายความว่าในจำพวกที่ไม่ใช่ทาสประเพณีคุณอาจจะทำอย่างที่เขาทำกันเพราะปู่ย่าตายายทำมาก่อนอย่างนั้นยุคแล้วยุคเล่าศตวรรษแล้วศตวรรษเล่าเก่าแก่คร่ำเคร่ไม่มีการปรับปรุงไม่มีการแก้ไขให้เหมาะสมกับยุคและสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ในทันใดที่คุณเผชิญของจริงมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันที่มันจะต้องตัดสินใจแทนที่จะปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมเป็นต้นว่ามิตรภาพความรักและการแต่งงานสามอย่างนั่นแหละเป็นเสาหินของชีวิต คุณเชื่ออย่างนั้นหรือคะ ใบหน้าของหญิงสาวเบือนกลับไปสู่กลางสระตามเดิม ชายหนุ่มพิจารณาดูแล้วก็ถอนใจ อ๋อ เป็นศรัทธาที่ติดตัวผมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาตอบ ผมคบเพื่อนจากคนที่ผมเห็นว่าจะเป็นเพื่อนได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมรักคนที่หัวใจผมบอกว่ารักไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นใครจะแต่งงานอยู่กินด้วยกันได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่สำหรับการแต่งงานเสียงของนเรนเริ่มสั่นนิดๆกระทั่งเจ้าตัวเองก็ประหลาดใจน่าเสียดายอะไรเช่นนั้นที่ผมยังหนีประเพณีไม่พ้นในเมื่อมีเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของคนอื่นมาพัวพันอยู่ด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณย่าพี่ใหญ่ของคุณเอง เขาพูดราวกับว่าไม่ใช่คนที่กำหนดวันสมรสที่กำลังรออยู่ข้างหน้าราวกับว่าชีวิตเช่นนั้นเป็นที่น่าเบื่อหน่ายสำหรับเขา ภักคินีหวาดขึ้นมาในปัจจุบันทันใดที่ได้สำนึกถึงข้อนี้ ดิฉันไม่อยากจะได้ยินคุณพูดเช่นนั้นเลยหล่อนพึมพำโดยไม่ได้หันหน้ามา ราวกับว่าการแต่งงานระหว่างพี่ใหญ่กับคุณเป็นการคลุมถุงชนเป็นการแต่งงานที่ปราศจากความรักทั้งทั้งที่รู้จักกันมาแต่เล็กแต่น้อยและก็ตกลงกันเอง นั่นเป็นครั้งหนึ่งในหลายครั้งของชั่วชีวิตที่ผมผิดเขาตอบห้วนห้วน ผมควรจะรอเวลาจนกว่าผมจะรู้จริงว่าหัวใจผมต้องการอะไรเปล่าพี่ใหญ่ของคุณไม่มีอะไรเสียหายเลยประเสริฐไปตามแบบของเขาความรู้สึกครั้งแรกของผมก็ว่าอย่างนั้นจนกระทั่งผมตื่นขึ้นภายหลังเมื่อสายไปแล้ว สวงอกของภัคคินีสถานขึ้นลงด้วยอาการถอนใจแรงที่มองดูเขาตื่นตะลึงและตกใจมีอะไรเกิดขึ้นหรือคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไประหว่างพี่ใหญ่กับคุณมีใครแทรกเข้ามาถ้าไม่ใช่สุดา คุณ ชั่วครู่ใหญ่ๆทั้งหล่อนและเขานิ่งเงียบไปงงงันสำหรับฝ่ายหนึ่งเพราะไม่คิดว่าจะพูดออกไปได้สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่คิดว่าจะได้ยิน บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและอึดอัดแสงเดือนที่ฉายกราดไปเหนือพื้นน้ำเหนือสะพานและยอดไม้ราวกับจะเปลี่ยนสีเสียงปี่พาทย์ที่ประโคมอยู่กึกก้องหน้าโรงละครริมสนามฟากโน้น เหมือนแว่วมาแต่ไกลสายตาของหล่อนและเขาสบกันอย่างจังพระจันทร์ไม่อาจจะเปิดเผยความรู้สึกซึ่งคุกรุ่นอยู่เบื้องหลังม่านตาทั้งคู่นั้นได้แต่อนุสติหรือสัญชาตญาณเตือนบอกถึงความคิดซึ่งต่างซ่อนไว้จากกันและกันเหมือนมียานวิถีเชื่อมโยงถึงกัน สำหรับเขาขณะนั้นสิ่งที่สายตาแลเห็นปรากฏอยู่ต่อหน้าไม่ใช่ภัคคินีอีกต่อไปหากเป็นเพียงผู้หญิงที่ประกอบไปด้วยเลือดเนื้อคนหนึ่งซึ่งสัญชาตญาณป่าดงพงไพรของเพศตรงข้ามเรียกร้องผู้หญิงซึ่งจ้องดูเขาด้วยสายตาอันเกรี้ยวกราดแต่ก็อ่อนโยนขณะที่เขาก้มลงดูดโลหิตอันเป็นพิษจากข้อเท้าของหล่อนบนลานสวนมะพร้าวเช้าวันนั้นสำหรับหล่อนก็เช่นเดียวกันวิญญาณอันแท้จริงของแต่ละฝ่ายเหมือนจะคลี่คลายออกต่อหน้าความปรารถนาซึ่งกันและกันต้องการซึ่งกันและกันปรากฏอยู่ในวิญญาณนั้น ประสาทอันอ่อนไหวของฝ่ายหญิงทำให้หล่อนสำนึกถึงอันตรายนั้นก่อนหล่อนพยายามกระถดถอยรีบลุกขึ้นโดยเร็วแต่ไม่เร็วพอสำหรับความว่องไวของฝ่ายชายเขาไม่ใช่นเรนอีกต่อไปหากดำกฤษณาอันดำมืดก่อนที่ภัคคินีจะทันรู้ตัวว่าอะไรเกิดขึ้นอ้อมแขนของเขาก็โอบอยู่รอบสะเอวแล้วลมหายใจของเขาต้องหน้าหล่อนผะเผาเสียงซึ่งดุดันกระเส่าอยู่ที่ริมใบหู รู้ไหมว่าผมไม่เคยลืมคุณเลยตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เลือดของผมเลือดของคุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันแล่นอยู่ในร่างกายของผมในหัวใจของผมในความทรงจำทั้งเวลาหลับและก็เวลาตื่นคุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องการคุณยิ่งกว่าใครๆยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก ริมฝีปากซึ่งร้อนราวกับไฟสัมผัสที่ใบหูหล่อนก่อนแล้วเลื่อนลงมาที่ลำคอภัคคินียกมือขึ้นยันสวงอกเขาไว้โดยแรงหล่อนพยายามจะร้องแต่แล้วเสียงก็เลือนหายไปในการจูบอันหนักหน่วงอย่างที่หล่อนไม่เคยถูกใครจูบในตาอันสุกวาวอย่างน่ากลัวของเขาทำให้หล่อนตกใจต่อมาในตานั้นก็รีอย่างที่ในตาหล่อนรีมือทั้งสองข้างซึ่งยันอยู่ที่อกเลื่อนไปเกาะที่บ่าไว้ในที่สุดก็โอบแน่นอยู่รอบคอในโลกนี้ไม่มีความหมายอะไรสำคัญอีกต่อไปไม่มีอะไรทั้งนั้นพระจันทร์ดวงดาวในท้องฟ้าสะบัวเสียงรัวของพิณพาทย์ธำรงและอัชราไม่มีอะไรที่มีความหมายสำหรับหล่อนและเขานอกจากชั่วขณะอันเต็มไปด้วยความมืดมนในปัจจุบัน ครั้นแล้วทำนองเดียวกับเมฆมืดและพายุร้ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันภายในชั่วอึดใจต่อมามันก็จางเมื่อชายหนุ่มถอนจูบช้าๆแสงสว่างวูบวาบขึ้นหน่อยหนึ่งในดวงจิตของภัคคินีประดุจลูกคลื่นก้อนมหึมากลิ้งมากระทบเกาะแก่งที่ขวางหน้าอยู่เพียงชั่วครู่ยามเดียวแล้วผ่านพ้นไปในตาที่พร่าค่อยแจ่มขึ้นเสียงที่อื้อในหูค่อยสงบลงหล่อนลืมตาอันเชื่อมขึ้นแลศพดวงหน้าของเขาซึ่งแดงก่ำอยู่กลางแสงจันทร์ดวงหน้านั้นเป็นมันเคร่งเครียดไปด้วยความรู้สึกอันรุนแรงจนเส้นโลหิตโปนเป็นแนวหญิงสาวถอนใจยาวลดมือจากคอลงมายันสวงอกของเขาไว้พลางเบือนหน้าหนีโดยเร็วปล่อยข้าเดี๋ยวใครเข้ามาเห็นหล่อนกระซิบนี่เป็นความบ้าชัดๆเราไม่ควรจะให้โอกาสแก่ตัวเราเข้ามาในนี้เลย แต่คุณไม่ต้องการผมหรอกเหรอภัคคินีนเรนยังคงกุมมือหล่อนไว้จ้องดูเสี้ยวหน้าที่เปล่งปลั่งในตาที่เป็นประกายแรงกล้าทั้งคู่โดดดื่มและร่างที่เอิบอิ่มไปด้วยชีวิตเหมือนจะไม่รู้จักเบื่อ คุณรู้ดีว่าเนี่ยไม่ใช่ความรักหญิงสาวตอบเสียงห้วนๆหายใจสถานทีคุณรู้ดีว่ามันเกิดจากธาตุอารมณ์แสงเดือนเสียงเพลงกลิ่นดอกไม้ทุกๆสิ่งเลยค่ะที่ทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง ชายหนุ่มปล่อยมือที่เขากุมไว้เลื่อนขึ้นไปกุมแขนทั้งสองของหล่อนอย่างค่อนข้างแรงจนภัคคินีร้องออกมาเบาๆ เปล่าเลยเสียงของเขาขู่ฟ่อเหมือนอสรพิษขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเสียงบุคคลซึ่งในชีวิตของหล่อนไม่เคยได้ยินหรือรู้จักเลยผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นนอกจากว่าผมต้องการคุณอย่างที่ไม่เคยต้องการใครหรืออะไรมาก่อนผมรู้แต่ว่าเราเป็นของกันและกันมาตั้งแต่วันนั้นแล้วเมื่อเลือดของคุณหลั่งไหลเข้าไปตามสายเลือดของผม เลือดเลือดอีกแล้วสีหน้าของหญิงสาวซีดเผือด เลือดที่เป็นพิษเหมือนงูร้ายตัวนั้นมันไม่บริสุทธิ์เสียเลยจนหยดเดียวแต่มันก็เป็นเลือดของคุณในตาของนเรนลุกวาวเขาจับแขนหล่อนเขย่าด้วยความดุดันเลือดเหล่านั้นพล่านอยู่ในกายของผมเรียกร้องถึงสิ่งที่จะปฏิเสธไม่ได้ต้องการในสิ่งที่จะต้องสมประสงค์ไม่มีอะไรจะขัดขวางไว้อยู่ไม่มีอุปสรรคอะไรจะกีดกั้นไว้ได้บอกผมหน่อยสิภัคคินีว่าคุณต้องการผมหรือเปล่าต้องการอย่างที่ผมต้องการคุณอย่างผู้ชายต้องการผู้หญิง นี่เป็นความบ้าชัดๆไม่มีอะไรอื่น คางของหล่อนซบลงกับอกชายหนุ่มได้ยินเสียงหล่อนสะอื้นกระซิกเบาๆอยู่ในลำคอ บอกสิว่าต้องการผมหรือเปล่า ความแข็งกร้าวกระด้างและเฉียบขาดในกังวานเสียงของเขาบังคับให้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นดูด้วยความตกใจ เรามีสิทธิ์อะไรคะนเรนที่จะต้องการซึ่งกันและกันเสียงของหล่อนสั่นในตาที่แลดูเขาคลอไปด้วยน้ำตาเรามีสิทธิ์อะไรคะตราบใดที่ยังมีพี่ใหญ่ยังมีคุณอา ต้องการผมหรือเปล่านเรนขบกรามจนกระดูกขากรรไกรโปนเป็นสันผมต้องการทราบอย่างเดียวเท่านั้นเรื่องอื่นๆไม่สำคัญคนอื่นก็ไม่สำคัญ ในตาของหล่อนที่แลดูเขาเต็มไปด้วยการวิงวอนและอุทธรณ์อย่างหมดหวัง จะให้ฉันตอบยังไงได้นเรนคุณจะให้ดิฉันตอบได้ยังไงในเมื่อไม่มีหนทางตอบจนนิดเดียว ชายหนุ่มรวบแขนทั้งสองของหล่อนไปไว้ข้างหลังจ้องหน้าด้วยในตาซึ่งดุเดือดเกือบโปนออกมานอกเบ้าเสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจบังคับเหมือนนักสะกดจิตตอบตามที่หัวใจคุณบอกภัคคินีอย่าตอบด้วยเหตุผลหรือสมองบังคับตอบออกมาคำเดียวเท่านั้นมันจะเป็นการเด็ดขาดพอสำหรับผมชั่วชีวิตดิฉัน พูดได้คำเดียวเท่านั้นหญิงสาวก็ซบหน้า เพียงกิริยาเท่านี้นเรนก็ทราบดีในสิ่งที่เขาต้องการทราบได้คำตอบพอตามที่เขาต้องการให้ตอบเขาปล่อยมือจากหล่อนทันทีสีหน้าที่เคร่งเหมือนศิลาสลักปราศจากความรู้สึกเหมือนอิฐหรือปูนเปลี่ยนเป็นยิ้มละไมเท่านั้นเองที่เรื่องราวมันจะลงเอยได้เขาบอกหรือบางทีมันก็อาจจะเริ่มต้นประเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปส่งคุณเองภัคคินีภายหลังที่ใครๆเขากลับกันหมดแล้ว แต่พี่ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หญิงสาวสะอื้นนเรนหัวเราะเบาๆลืมที่คุณยายท่านสั่งไว้เมื่อกี้แล้วเหรอภัคคินีไว้ให้เป็นหน้าที่ของท่านดีกว่าผมจะเป็นคนพาคุณไปส่งที่บ้านเอง ภัคคินีรู้สึกตัวเบาเหมือนคนเคลิ้มฝันขณะที่เดินเคียงข้างเขากลับออกไปสู่สนามข้างหน้าหล่อนรู้สึกไม่ต่างอะไรกับคนที่ถูกสะกดจิตเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตปราศจากอดีตปราศจากปัจจุบันปราศจากอนาคต รอบๆกายเต็มไปด้วยความเวิ้งว้างโลกทั้งโลกว่างเปล่านอกจากหล่อนและเขาซึ่งชะตากรรมพันธนาการไว้ต้องเต้นรำไปตามบัญชาของชีวิต